สวัสดีครับ ใน EP 1-11 นะครับ จะกล่าวถึงเรื่องของการ Remote Control เพื่อเข้ามาออนไลน์ใช้งาน PLC ในเครื่องปลายทางนะครับของผมสำหรับคอร์สออนไลน์ที่ผมได้เตรียมไว้นั่นเอง เริ่มต้นจากคอมพิวเตอร์ต้นทางครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเรากำลังอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ต้นทาง สังเกตภาพ background นะครับเป็นภาพของชายทะเลแล้วก็กำลังมีคนออกกำลังกายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ที่เครื่องต้นทาง ก็ให้ไปที่ท่านได้ลงโปรแกรมไว้ ท่านลงโปรแกรมตัว AnyDesk ไว้ตรงไหนนะครับ ท่านก็ไปเรียกใช้โปรแกรมเพื่อทำการรีโมทนะครับ อย่างเช่นผมเอาโปรแกรมที่เครื่องต้นทางผมไว้ในตำแหน่งเมนู Start ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเพื่อใช้งาน หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะต้องเข้าไปใส่ Key Address เพื่อรีโมทไปยังเครื่องปลายทางนั่นเองนะครับสำหรับ Key Address ตรงนี้ท่านจะต้องได้รับหรือได้การประสานมาที่ผมนะครับ เพื่อให้ท่านได้รับ Key Address พร้อมทั้ง User และ Password เพื่อเข้าสู่การใช้งานได้นะครับ สมมุติว่าท่านได้รับ Key Address แล้วก็ User Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็นำ Key Address และ User Password กรอกลงไปในช่องของ Remote Text นั่นเองกด Enter ครับ ในขั้นตอนต่อไปท่านจะต้องทำการใส่ User แล้วก็ Password ที่ผมกำหนดให้นะครับท่านสามารถคลิกนะครับในการล็อกอินอัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าในครั้งต่อไปท่านก็ไม่จำเป็นต้องกรอก User แล้วก็ Password อีกนะครับ เพราะเครื่องก็จะล็อกอินให้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ คลิก หลังจากนั้นท่านก็คลิกโอเคครับ หลังจากนั้นท่านก็จะเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ปลายทางนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ผมเตรียมไว้ให้สำหรับท่านที่มีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนในระบบออนไลน์นะครับ เพื่อใช้การควบคุม ด้วย โปรแกรม PLC พร้อมทั้งมีการทดสอบการทำงานกับชุดเครื่องจักรจริงๆได้ด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำนะครับใน EP นี้นะครับ ท่านจะต้องตรวจสอบให้ผมด้วยเช่นกันนะครับ ว่าท่านออนไลน์เข้ามาแล้วเนี่ยท่านออนไลน์เข้ามาถูกต้องไหม แล้วก็มี step การทำงานอย่างไร นะครับ ตรงนี้ผมอยากให้มองว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการทำงานด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าท่าน เข้ามาแล้วท่านไม่มีการทดสอบหรือไม่ทำตาม step ที่ผมกำหนดไว้ให้เนี่ยในกระบวนการการทำงานหรือการใช้งานในลำดับถัดไปเนี่ยท่านจะทำงานได้ยาก แล้วก็ทำงานได้ไม่สะดวก จนถึงไม่สามารถที่จะทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำตรงนี้นะครับในลำดับแรกๆอยากให้ท่านช่วยเช็คตามคลิปวิดีโอที่ผมกำลังทำแล้วก็นำเสนอให้ท่านนะครับ เพื่อเป็นการ ทดสอบ การทำงานแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อจะเข้าสู่การใช้งานใน EP ถัดๆไปด้วยเช่นกัน ลำดับแรกครับ ให้ท่านดูที่ แท็บคำสั่งด้านบนนะครับ ตอนนี้เราใช้การรีโมทมายังเครื่องปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่เห็นที่ Desktop Background ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของเจ้า IT Robot คำสั่งแรกเลยครับไปที่นะครับคำสั่งที่อยู่ด้านบนที่เป็น Display นะครับ เป็นคำสั่งที่ควบคุมโปรแกรม AnyDesk หรือโปรแกรมรีโมทนั่นเอง คลิกที่คำสั่งนี้นะครับ ที่เป็นรูปจอคอมพิวเตอร์คลิก แล้วก็เลือก Full Screen Mode ครับ เป็นการอิงนะครับว่าท่าน ได้เข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ผมแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ มองหน้าจอแล้ว เป็นหน้าจอเดียวกันกับคอมพิวเตอร์ ของผมเลย นะครับ จะได้ไม่สับสน แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าหากท่านอยากจะกลับไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ต้นทางของท่านนะครับ สามารถไป เลือกคำสั่งได้ที่แท็บด้านบนของเดสก์ท็อปเห็นไหมครับ ที่ผมกำลังคลิกให้ดูอยู่ เป็นแท็บควบคุมนะครับ ท่านสามารถกลับไปที่ คำสั่ง หรือคอมพิวเตอร์ต้นทางของตัวท่านเองได้โดยที่คลิกเครื่องหมายคล้ายๆขีดลบตัวนี้นะครับ คลิก อันนี้คือเครื่องต้นทางครับ เครื่องปลายทางก็จะถูกย่อด้วยโปรแกรม AnyDesk ไว้ที่แท็บ Taskbar ด้านล่างนะครับ คลิกขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างสำหรับควบคุมในส่วนของโปรแกรมนะครับ สิ่งแรกที่ให้ท่านตรวจสอบนะครับในการออนไลน์เข้ามาในเครื่องของผมเนี่ยก็คือ User ตรงนี้ครับที่อยู่มุมบนสุดทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็น User แล้วก็ Password ที่ท่านได้รับ นะครับตำแหน่งนี้นะครับซ้ายมือของตัวท่านเองเนี่ยนะครับช่วยเช็คนะครับขณะที่ท่านมองหน้าจอผมเรียกตำแหน่งนี้ว่าทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับถ้าได้ซ้ายมือที่ท่านมองมุมมองของท่านเองเนี่ยจะมีคำว่า user ท่านได้รับเนี่ยตรงหรือเปล่า ถ้าท่านได้รับ user ที่ 18 นะครับนั่นหมายความว่าท่านได้รับ อนุญาตให้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 18 ของผมนั่นเอง ตัวอย่างนี้ให้ท่านช่วยเช็คนะครับว่าตรงไหม ลำดับนั้น ก็ให้ลำดับถัดไปก็คือให้ท่านนะครับไปดูที่การเช็ค ความเร็วของอินเทอร์เน็ตครับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถเช็คได้ที่เว็บเบราว์เซอร์ที่ผมเตรียมไว้ให้ก็คือเป็น Google Chrome ที่อยู่ทางด้านแท็บด้านล่างที่เป็นตัว Taskbar นั่นเองนะครับ เป็น Google Chrome นะครับ เข้าสู่เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วพิมพ์ Test Speed นะครับ มี pop up ขึ้นมานะครับ คลิก Test Speed ตัวอย่างที่ผมใช้งานประจำนะครับ ผมก็จะใช้ตัว Test Speed ของเบราว์เซอร์ของ นะครับ ADSL Thailand ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นการทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ต คลิกทดสอบความเร็วครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีคำสั่งให้ท่านคลิกที่ Start Test นะครับ เพื่อทำการทดสอบ โดยปกติแล้วนะครับที่ผมได้ลองทำการทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ตในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 ของเมก นะครับ ก็จะอยู่ความเร็วประมาณนี้ ท่านสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถือว่าใช้งานได้อย่างปกติ ก็อยู่ที่ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 30 กว่าเมก นะครับ เป็นความเร็วของการดาวน์โหลด ส่วนความเร็วของการอัปโหลดนะครับ ก็คงไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่ ความเร็วของการอัปโหลดจะสูงกว่านะครับ ซึ่งเราจะมองที่ตัวความเร็วของการดาวน์โหลดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สรุปความเร็วของอินเทอร์เน็ตนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 30 เมกนี่ท่าน สามารถที่จะออนไลน์เข้ามาเขียนโปรแกรมแล้วก็ควบคุมเครื่องจักรของผมได้ ถือว่าเป็นความเร็วปกติที่ท่านสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการ test speed ก็จะประมาณนี้ test speed นะครับ ในส่วนถัดไปครับ หลังจากที่ test speed เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปเปิดที่โปรแกรมกล้องครับ ก็คลิกที่เมนู start แล้วก็ เลือกโปรแกรม ผมได้ติดตั้งโปรแกรมกล้องเอาไว้นะครับ เป็นโปรแกรมชื่อว่า ManyCam ตัวนี้นะครับ คลิกเพื่อเข้าสู่การใช้งานครับ โปรแกรมกล้อง ManyCam ตัวนี้นะครับ มันจะถูกปรับแต่ง นะครับเอาไว้ในลำดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นภาพของตัวกล้อง นะครับที่ติดตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาท่านคลิกเข้าไปเนี่ยท่านก็จะได้เห็นภาพของตัวเครื่องจักรของผม นะครับ ซึ่งเป็นชุด เครื่องจักร Sequence Control หรือเครื่องจักรจำลองการทำงานของชุดสายพานนะครับ ส่วนที่อยู่ตรงกลางตัวนี้ก็คือชุด พาเลตนะครับที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อน เลื่อนไปทางด้านซ้ายหรือขวาตามที่ท่านจะเขียนโปรแกรมเข้ามาควบคุมนะครับ ให้ท่านสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่ามันมีไฟเขียวเป็น LED Pilot Lamp เล็กๆ ตรงนี้สีเขียวปรากฏขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเจ้าจุด ไฟแดงๆนะครับที่เห็นเป็นตัวเลข 002 หลักตัวนี้นะครับหรือเรียกว่า 7 segment display ตัวนี้นะครับมันปรากฏขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันปรากฏเป็นลักษณะเป็น Pilot Lamp นะครับสีเขียวๆแล้วก็มีตัวเลขสีแดงๆนี้ปรากฏแสดงว่าเครื่องเปิดอยู่นะครับมีการจ่ายไฟให้กับตัว ชุดเครื่องจักรจำลองนะครับคือได้ power on เรียบร้อยแล้วท่านพร้อมใช้งานแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งครับก็คือในส่วนของคำสั่งควบคุมเนี่ยเนื่องจากว่าในตำแหน่งของกล้องที่ติดตั้งไว้นะครับมันเป็นตำแหน่ง ติดตั้ง ด้านบนนะครับหรือเรียกว่า top view เพราะฉะนั้นมุมมองท่านจะมองได้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับมุมมองเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะมองด้านข้าง ของตัวเครื่องจักรได้นะครับเพราะกล้องติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดียวแต่ท่านสามารถที่จะปรับ ได้นิดหน่อยครับเช่นการซูมครับที่ตำแหน่งรูปของแว่นขยายตัวนี้นะครับจะมีเครื่องหมายคำสั่งบวกนะครับก็คือการ zoom in zoom out นั่นเองนะครับท่านสามารถที่จะกดเพื่อเข้าไป zoom in เข้าไปแล้วก็กดเครื่องหมายลบ zoom out เพื่อดูการทำงานหรือดูสถานะการทำงานของ หลอดนะครับ Pilot Lamp PL1 PL2 หรือตำแหน่งการทำงานหรือการเคลื่อนที่ของพาเลตบนสายพานได้ทั้งหมด นะครับก็เป็นการซูมเข้าไปนะครับหรือการย่อขยายนั่นเองครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้ นะครับซึ่งปกติบางเครื่องอาจจะมีคำสั่งตรงนี้นะครับเป็นคำสั่งเพื่อเปิดปิด แท็บเมนูนะครับสามารถที่จะเปิดได้ก็จะมี pop-up เพื่อให้ท่านเข้าไปดู หรือเข้าไปปรับแต่งตัวซอฟต์แวร์ของตัว ManyCam ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับเพราะว่าไม่ใช่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ในส่วนของ ManyCam หลักๆของโปรแกรมกล้องตัวนี้ก็คือเพื่อให้ดูการทำงานของตัว ชุดเครื่องจักรจำลองเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้การใช้งานสะดวกขึ้นเนี่ยท่านสามารถที่จะกดคำสั่งตรงนี้นะครับเป็นการย่อ คำสั่งเมนูเนี่ยเก็บไว้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองที่ท่านสามารถที่จะกดเพื่อเปลี่ยน ได้ถ้าท่านย่อเก็บไว้เนี่ยท่านจะได้มุมมองที่มัน ขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้นก็ทำให้เราดูการทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเองครับ หรือท่าน ต้องการที่จะย่อหน้าต่างของตัวโปรแกรมให้เล็กลงนะครับสามารถที่จะ นำเมาส์ไปชี้ที่ขอบด้านข้างของโปรแกรมลักษณะที่ผมกำลังทำให้ดูอยู่นะครับเพื่อเป็นการย่อขยาย เนื่องจากว่ามุมมองของตัว โปรแกรมนะครับ ของกล้องตัวนี้ทำหน้าที่เพียงแค่นะครับทำหน้าที่เพียงแค่ดูการทำงานเท่านั้น เพื่อความเหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นคำแนะนำผมขอให้ท่านเนี่ยปรับ ขนาดของ ตัวหน้าต่างของโปรแกรมนะครับ ให้มีขนาด ไม่ต้องใหญ่มากนักนะครับ อาจจะมีขนาดเล็กๆเท่ากับผมนะครับ แล้วก็วางในตำแหน่งที่ท่านต้องการ อาจจะอยู่ตำแหน่งทางด้าน ขวามือของท่าน หรือขวามือของจอ ขวามือของการทำงานของท่านเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้เช่นเดียวกับผมที่ผมกำลังวางอยู่เนี่ยเพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปรับเต็มหน้าจอหรือขยายใหญ่ ยกเว้นกรณีที่ท่านมีคอมพิวเตอร์ที่อยู่เครื่องต้นทางของท่าน นะครับ มี 2 จอนะครับ ท่านก็สามารถที่จะขยาย หรือนำ ภาพจากกล้องนะครับ ซอฟต์แวร์จากกล้องตัวนี้ไปวางไว้อีกหนึ่งหน้าจอ ท่านก็จะได้เห็นภาพแบบเต็มจอในจอที่ 2 ได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำแต่ในคลิปนี้นะครับ จะขออธิบายถึงการทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์แค่เพียงหน้าจอเดียวนะครับ หลังจากที่มีกล้องแล้วนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ร่วมกันทั้งหมด สุดท้ายครับก็จะต้องเปิดโปรแกรม PLC ขึ้นมา ก็คลิกที่เมนู Start ผมได้ทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ของตัวโปรแกรม PLC Omron ไว้เรียบร้อยแล้วที่จะใช้ โปรแกรมควบคุมนะครับ จะชื่อว่าโปรแกรม Cx Programmer ผมวางไว้ให้ที่ในเมนู Start เรียบร้อยแล้วครับ เข้าสู่โปรแกรมกันเลย เมื่อเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะครับ ก็ไปที่คำสั่งไฟล์แล้วก็เลือก New ครับ ก็คือการสร้างโปรเจกต์หรือการ create project ขึ้นมานั่นเองนะครับ ในตัว คำสั่งแรก ๆ เลยท่านจะต้องใส่ชื่อโปรเจกต์ของท่าน นะครับ default ของเครื่องจะชื่อว่า new PLC 1 ก็ผมขอคงเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนชื่ออะไรทั้งนั้น ไปดูที่ device type ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ PLC ที่เราจะใช้ในคอร์ส training นะครับ อบรมออนไลน์ของเราตอนนี้จะใช้รุ่น CP1H นะครับ ท่านต้องเลือกให้ตรงด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นท่านจะ ไม่สามารถใช้งานออนไลน์เข้ามาควบคุม PLC ผมได้นะครับ เป็นรุ่น CP1H นะครับ คลิกที่ Setting ทางด้านข้างนิดนึงครับ ใน Type ของตัว PLC เนี่ย ก็จะต้องเลือก CPU ด้วย เราใช้ CP1H รุ่น CPU เป็น XA นะครับ ในรุ่น CP1H เนี่ยมันจะมี X XA แล้วก็ Y นะครับ เราใช้รุ่น ที่เป็นชนิด CPU ว่า XA นะครับ ก็คือมี Analog in Analog out แบบ built in นะครับ มี type หรือชนิดว่า XA นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกโอเคครับ Network Type จะเป็นแบบ USB นะครับ เป็นพื้นฐานของ Omron ผมใช้การสื่อสารแบบ USB อยู่ในขณะที่ท่านออนไลน์เข้ามาในขณะนี้ คลิกโอเคครับ หลังจากนั้นท่านจะได้เห็นหน้าต่างของโปรแกรมจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน นะครับ จะเป็นส่วนของโครงสร้างของโปรแกรม นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆนะครับ การเข้าไปเซตพารามิเตอร์ต่างๆ การเข้าไป เขียนโปรแกรมอะไรก็จะเป็นโครงสร้างทั้งหมดที่อยู่ทางด้านซ้าย ส่วนที่เห็นทางด้าน ถัดมาหรือทางด้านขวานะครับ โครงสร้างตรงนี้ที่ผมกำลังคลิกให้ดูอยู่ขณะนี้จะเป็นส่วนในการเขียนโปรแกรม แต่ในคลิปนี้เราจะยังไม่พูดถึงการเขียนนะครับ เราต้องการเพียงให้ท่านออนไลน์เข้ามาให้ได้ แล้วก็ตรวจสอบ พร้อมที่จะใช้งานก่อน หลังจากนั้นให้ไปที่คำสั่งด้านบนสุดครับ ที่เป็นแท็บ เครื่องมือ นะครับ เป็นไอคอนที่ชื่อว่า Work Online นะครับ การที่เราจะรู้จักคำสั่ง ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้ท่านนำเมาส์ไปชี้ไว้นิ่งๆ สักครู่นะครับ เรานำเมาส์ไปชี้ไว้นิ่งๆ สักครู่เนี่ย มันจะมี pop-up เป็นข้อความขึ้นมานะครับ คำสั่ง Work Online Work Online ก็ทำหน้าที่ในการ Connect ครับ หรือทดสอบการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์กับ PLC นั่นเองนะครับ คลิก Yes ครับ ถ้าหาก เราสื่อสารได้นะครับ ไม่พบปัญหาอะไรนะครับ สื่อสารถูกเลือกชนิดของ PLC ได้อย่างถูกต้องเลือก type ถูกต้องนะครับ สังเกตนะครับ พื้นในส่วน ที่ผมกำลังคลิกนะครับ หรือส่วนที่เรากำลังจะทำการเขียนโปรแกรมในส่วนนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆให้เห็นไหมครับ ซึ่งมันจะต่างกับส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านที่จะเห็นว่าเป็นพื้นขาวๆนะครับ ลักษณะที่เห็นเป็นพื้นเทาๆแบบนี้นะครับ บวกกับคำสั่งที่เห็นทางด้านบนครับแท็บเมนูที่ท่านคลิกคำสั่งเมื่อสักครู่ที่เป็นคำสั่ง Work Online เนี่ยมันจะยุบตัวลงไป นั่นหมายความว่าท่านอยู่ในสถานะ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสังเกตจากปุ่มที่ยุบตัวลงไป พร้อมกับการสื่อสารที่สมบูรณ์ก็คือพื้นตรงนี้จะกลายเป็นสีเทาครับ นะครับขณะเดียวกันก็จะไม่เกิด pop-up ขึ้นมาฟ้อง alarm หรือ error อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็จะนี่คือเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าท่านสามารถที่จะสื่อสาร หรือเชื่อมต่อเข้ากับ PLC ได้เรียบร้อยแล้ว เช่นกัน นะครับคลิกอีกครั้งหนึ่งที่คำสั่งเดิมครับที่ Work Online เหมือนเดิมคลิก นะครับ คำสั่งก็จะ ไม่ยุบตัวลงไปหรือปรากฏเป็นคำสั่งปกติของเขานะครับ ลักษณะเหมือนเป็นปุ่มกดนะฮะอันนี้คือไม่ได้กดมันก็จะอยู่ในลักษณะปกตินะครับ ขณะเดียวกันพื้นที่ที่เราจะเขียนโปรแกรมในส่วนของโปรแกรมเห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นสีขาวปกติ ทดสอบอีกครั้งครับ คลิกคำสั่ง Work Online เพื่อทดสอบการเชื่อมต่อหรือการ connection กับ PLC นะครับ ตอบ yes ครับ นะกลายเป็นพื้นสีเทาๆเห็นไหมครับ แล้วก็คำสั่ง Work Online จะยุบตัวลงไป ครับนี่เป็นการทดสอบสรุปแล้วนะครับ ท่านจะต้องทดสอบทั้งหมดตามที่ผมได้แนะนำนะครับ ก็มีอยู่ในส่วนทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มจากเข้าสู่โปรแกรม AnyDesk นะครับ ทดสอบ speed นะครับ ทดสอบกล้อง แล้วก็มาที่ตัวโปรแกรมนะครับ กลางนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เข้าไปที่ตัว AnyDesk AnyDesk คือการสื่อสารแล้วนะครับ เข้ามายังคอมพิวเตอร์ปลายทางแล้ว ตรวจสอบ User เรียบร้อยถูกต้อง ก็ไปที่ Test Speed นะครับ การ Test Speed ท่านสามารถที่จะ Test Speed ได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ ขณะที่ใช้งาน ออนไลน์เข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์มันช้าๆ หน่วงๆ อืด ๆ เนี่ยนะครับ ท่านอาจจะมาลอง Test Speed ดูซิว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันตกไปหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่งผลให้เครื่องทำงานได้ช้าลง ท่านก็ลองมา test ดูนะครับ Test Speed นะครับ แล้วก็มาที่ตัวกล้องครับ ตัวกล้องนะครับ เป็นตัวกล้องที่ผมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วพร้อมทำงานนะครับ ก็จะต้องเป็นปรากฏเป็นไฟเขียวๆ แสดงว่ามีการ power on ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี นะครับ พร้อมที่จะใช้งาน แต่ก็สุดท้ายก็คือตัวโปรแกรมนะครับ พร้อมทั้ง test ออนไลน์นะครับ ลอง connection test ดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทั้งหมดคือรูปแบบของการเตรียมความพร้อม เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะครับ ผมจะเริ่มเข้าสู่หัวข้อของการใช้งานของ I/O comment นะครับ ก็คือไปที่คำสั่งของ การเขียนคอมเมนต์เข้าไปนะครับ เพื่อให้ท่านทราบอุปกรณ์ในตำแหน่งที่ผมได้เตรียม Input และ Output bit เอาไว้นั่นเอง ไป ตัวอย่างก็คือไปที่เมนู Edit เนี่ยนะครับ แล้วก็ I/O comment ตรงนี้ นะครับ แล้วท่านก็จะต้องมาทำการใส่คอมเมนต์เข้าไปก่อนว่าใน address ตำแหน่งบิตต่างๆ เหล่านี้ได้กำหนดอะไรไว้บ้าง โอเคครับ และเดี๋ยวพบกันใน EP ถัดไปครับ